อาจจะเป็นยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยนะครับสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยหกหกที่พรรค เพื่อไทยแพ้พรรคก้าวไกล
อืม
นะครับจากการวิจัยวิเคราะห์เนี่ยนะฮะ คือคะแนนเสียง ครึ่งหนึ่งของพรรคเพื่อไทยที่เคยเลือกเพื่อไทยในปีสอง ห้าหกสองประมาณครึ่งหนึ่งครับไหลมาเลือกพรรคก้าวไกล
อืม
ดังนั้นเนี่ยเลยต้องตีพรรคส้มหรือเปล่า
อืม
เพื่อหวังว่าคะแนนจะไหลกลับไปหาแดง
หรือ
ผมว่าเข้าใจว่าถ้าหากว่าเป็นคือพรรคเพื่อไทยเขาเป็นพรรคการเมือง
ค่ะ
ที่ก็มีประสบการณ์มากนะครับยี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็เมื่อเทียบกับพรรคส้มก็เป็นพรรคใหม่
ค่ะ อืม
พรรคส้มเขาเพิ่งตั้งปีสองห้าหกหนึ่งอายุเพิ่งเจ็ดปีพรรคเพื่อไทยยี่สิบกว่าปี
ค่ะ
ผมก็เลยมองว่า เอ่อถ้าหากว่าไอ้งอนไม่เลิกมันก็ดูกระไรอยู่นะ
อืม
ระดับเซียนการเมืองทั้งนั้นผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นยุทธศาสตร์หรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นละครหรือเปล่าคะ
ก็นั่นไงคือตีเพื่อให้คะแนนไหลกลับไปที่ ที่แดงในการเลือกตั้งคราวต่อไปทีนี้
อืม
เอ่อแต่ว่าภาพเนี่ยมันมันมันดูเหมือนงอนอะ
อืม
แล้วก็ความจริงแล้วการไม่ร่วม ในวิป วิปเนี่ยชื่อเต็มๆนะคือคณะกรรมคณะกรรมการประสานงาน พรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
ถ้าเป็นฝ่ายค้านมีกี่พรรคก็ต้องมีกรรมการประสานงานใช่ไหมครับว่าแนวทางในการอภิปรายในการโหวตในการ
ค่ะ
พูดเนี่ยจะจัดการยังไงใช่ไหมครับ
หรือว่าเขางอน
รัฐบาลก็มีวิปรัฐบาล
หรือว่าเขางอนเหรอคะ
ทีนี้
ว่าพรรคส้มไม่เลือกเขาตอน เอ็ม โอเอ
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่เขาเขาตรงนั้นแหละครับคือภาพที่ออกมาแต่นี้ ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเพราะว่า ด้วยความที่รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนเอาไว้ นะครับว่า
อืม
พรรคการเมืองที่มีสสมากเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พระมหากษัตริย์จะทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าพรรคพรรคนั้นให้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
อืม
ซึ่งเนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยเขามีสสน้อยกว่าพรรคส้ม ก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาอยู่ใต้ผู้นำฝ่ายค้านคือพรรคส้ม
อืม
หรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ข้อที่ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยคงต้องประเมินดูนะครับว่าวิธีการแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับท่าทีเหมือนเหมือนเอ่อเป็นฝ่ายค้านในฝ่ายค้านเนี่ยนะครับจะทำให้คะแนนไหลกลับมาไหมคงต้องประเมินดู